เอาละสวัสดีครับ ผมสุทธิวัฒน์วงศ์มีชัยนะครับ รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งสองศูนย์สี่หนึ่ง นะครับผม ก็ในคราวนี้ครับจะเป็นส่วน เออ เป็นเรื่องการ เอ่อ วิเคราะห์ชิ้นงานประกอบนะครับ เราจะไปวิเคราะห์ส่วนประกอบช่วงล้อหน้ากันนะฮะ เราก็เริ่มเลยนะครับผม เราเปิดไฟล์ส่วนประกอบช่วงล้อหน้ามานะครับ ปั๊บ อย่างนี้นะครับผม ก็ต่อไปนะครับเราจะ <coughs> ไปที่คำสั่ง mass property นะครับ เรากดมาปุ๊บ มันก็จะแสดงรายละเอียดปุ๊บ แสดงไอ้ เอ่อ จุดศูนย์กลางนะครับ เราก็กดโค้ดไปนะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับ เราก็จะมาที่คำสั่ง เอ้ย เราจะไอ้นี่ก่อนนะครับ เลือกไปที่ชิ้นงานมาตรฐานนะครับผม เลือก อ่ะ suppress นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะไปตรวจการทับซ้อนนะครับ ชิ้นงานมาตรฐานมันทับซ้อนกันอยู่แล้วนะ พวกเกลียวอะไรอย่างนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ เราคลิกคำสั่ง <coughs> มาที่ เอ่อ inter เอ้ย อ่า นี่นะครับผม interference detection นะครับ เราก็กด มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับผม ผมกด อ่ะ กดเลือกนะครับ หมดทั้งชิ้นไปนะครับ เรากด calculate ปั๊บ มันก็จะขึ้นมาเนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนะครับผม ในส่วนทับซ้อนนะครับ ก็จะมี เอ่อ นี่นะครับผม เป็นตรงส่วนยางนะครับ สองจุดนะครับผม อ่า อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็สปริงนะครับ สองจุดนะครับ เราก็จะมา <coughs> แก้ไขนะครับ เป็นพื้นที่ทับซ้อนนะ ไม่ ไม่ควรมีเท่าไหร่นะครับผม เอาละครับ ก็พอเรามาพิจารณาดูแล้วนะครับ ไอ้ส่วนที่มันเป็นเนี่ย เป็นพวกยางนะครับผม มันเขาเรียกว่าไงอะ ในความเป็นจริงอะยางมันยืดหยุ่นได้นะ มันก็เลยเราเลยไม่คิดมากนะครับ เราก็เอาส่วนยางนะครับ ออกไปให้หมดนะครับผม เพื่อไม่ให้มันเอามาคิดอีกนะครับ นี่ครับ ส่วนในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกันนะครับ เอาละครับ เราตรงนี้เราก็กดติ๊กถูกไปก่อนนะครับผม อ่ะ ต่อไปนะครับ เราจะมาแก้ไขตรงส่วนสปริงนะครับ เราก็คลิกขวานะครับ เลือกเป็น edit part นะครับผม กดคลิกไปนะครับ <coughs> โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เราเลือกไปที่นี่นะครับผม สเก็ตนะครับ เราคลิกขวานะครับ เลือก edit sketch นะครับ อ่ะ เอ่อ เอาแล้วนะครับ เออ อ๋อ โอเคครับ ผมเข้าใจละ อ่า เดี๋ยวผมออกจากไอ้ส่วนนี้ก่อน เอ่ย อืม โอเคนะครับ เรามาแก้ตรงนี้นะครับ ตรงไอ้ helix นะครับ edit feature นะครับผม อ่า ลักษณะนี้นะครับ เราจะทำการเปลี่ยนนะครับผม ตรงนี้นะครับเป็น หกสิบห้า นะครับ แล้วก็ อ่า โอเคนะครับ เปลี่ยนเป็น หกสิบห้า ปุ๊บ แล้วกดตกลงนะครับผม อ่า แล้วเสร็จแล้วเราออกจากการ edit นี่นะครับ <coughs> แล้วทีนี้นะครับ เราจะลองมาเช็คกันดูอีกทีนะครับผมกับคำสั่ง นี่ครับ interference detection นะครับ อ่า เรากด calculate นี่นะครับ ไม่มีแล้วนะครับ อ่า เมื่อกี้นะครับที่ผมแก้ข้างเดียวได้ เพราะมัน เออเขาเรียกว่าไงนะ มัน mirror กันอยู่นะครับผม ก็เลยแก้อันนี้ปุ๊บ อันนี้ก็แก้ไปด้วยนะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ part นี้นะครับ ขอบคุณครับ